นายเจริญครับเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช และเป็นผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ นางหนูดิน หรือว่ายายนินอายุ แปดสิบเก้า ปี แล้วก็ฆาตกรรม ถูกตำรวจตามจับกุมได้ขณะที่หลบหนีไปซ่อนตัวในพื้นที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่าบีบคอนางหนูนินจนเสียชีวิตจริงๆ จากนั้นก็นำร่างใส่ถุงปุ๋ยก่อนที่จะลากไปทิ้ง สาเหตุที่ทำไปก็เพราะว่าอยากจะได้ทรัพย์สินนะครับ อย่างเช่นทองแล้วก็เงินสดเพื่อเอามาใช้จ่ายในครอบครัวครับ
รับ ว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ สำหรับ ชุดที่สวมใส่ก็เป็นชุดของวันที่เกิดเหตุอยู่นะครับ แล้วก็ได้ยึด เงินสดนะครับ ได้จำนวน แสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับส่วนเงินที่เหลือหลังจากที่นำ ทองไปขายแล้วก็ได้ซื้อ ทองอีกสองเส้นเส้นละสองสลึงนะครับซึ่งตอนนี้กำลัง ไปติดตามเอาทอง สองสลึงสองเส้นอยู่นะครับ
หลักฐานเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะคุณผู้ชมเรื่องของวงจรปิดก็จะมีหลายมุมหลายจุดเลยทีเดียวนะครับผู้ต้องหาก็ให้การสอดคล้องกับภาพวงจรปิดนะครับบอกว่าตนเองมีอาชีพขับรถรับจ้างทั่วไปครับรถจักรยานยนต์วินมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับซึ่งในวันเกิดเหตุยายนินได้เดินไปหาที่วินจักรยานยนต์เพื่อให้ไปส่งที่บ้านหน่อยแต่พอเห็นยายนินใส่สร้อยทองที่คอเกิดความอยากได้ก็เลยตัดสินใจขับรถขี่รถเข้าไปในป่าข้างทางแล้วก็ใช้มีดจี้บังคับให้ยายถอดสร้อยคอน้ำหนัก ห้า บาทให้ หลังจากนั้นได้ทองไม่พอครับตัดสินใจบีบคอของยายนินจนเสียชีวิตอ้างแบบนี้ กลัวว่ายายนินจะไปแจ้งตำรวจแล้วให้มาจับเขาก็เลยฆาตกรรมเลยนะครับหลังก่อเหตุนำสร้อยคอทองคำไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่งในอำเภอเกาะสมุยแล้วก็นำเงินมาใช้จ่าย จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ไปพบเงินสดจำนวนกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทที่เหลือจากการขายทองหลังจากนั้นจึงได้นำตัวนายเจริญไปที่ร้านทองที่รับซื้อเพื่อยึดกลับมาเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีต่อไปนะครับ